สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าว แค่ว่าแล้วได้ห่อข้าวอหย่างมาฝากนี่ มามามา โอ้ย พักกินข้าวก่อน ได้หยัง ได้แก้วบอง โอ้ทอดไส้กรอก กับทอดเนื้อมา ข้าวเหนียว มาแซ่บๆกันพี่น้อง <laughs> โอ้ยมือกระดำ ก็เป็นหยังมือพอขา อืมไส้กรอก อืม ไส้กรอกกินกับพริก กินข้าว
เอาไว้เอา กินน้ำจะจุ่มกัน
อืม ครับ ทอดไส้กรอก กัดบักพริกใส่พี่น้อง อืม ครับครับ ตั้งขาลูกค้า อืม ไส้กรอกกินกับข้าวเอง ไส้กรอกหมูแม่ แก้วบองไม่ต้องนะ บายเลย ใบกับบักพริกพี่น้อง นี่แหละ พี่น้องที่สั่งก็สั่งได้ ห่อข้าวไปผัว เฮ็ดงาน อืม สุดยอด ใส่ห่อข้าวของตัวไปข้างนอก แซ่บ อืม มือข่อยคือดำจ้ะ มึงติ๊บเข่าเลยจะหักบ่ แก้วบ่ คุยเอา อืมครับ เมียออกมาส่งห่อข้าว กินข้าวพี่ แก้วบัง อืม เริ่มฮ้อนแล้ว ฝนตกเนี่ยมันขึ้น ทั้งฝนทั้งลม กินบักพริกหลายก็แสบท้องเนี่ย ซ้ำนี่อ่ะ หิว ขายของต่อไปพี่น้อง อ่ะ อิ่ม เป็นไง เราใส่ในถุงมันอ่ำ ต้อยบุกม่วงกินครับแก้วบองบ่ มะม่วงเต็มเนาะ มะม่วงวัด เรียบร้อย เฮ็ดไปมือนึง วันนี้ยังหนึ่งอ่ะ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน ครับผม กินเพื่ออยู่ กินน้ำตัว โอ้ โอ้กล้องก็ได้ อืม อ่ะ บรรยากาศ อืม กล้องคอยกับขากระชิลม อ่ะ ไปก่อนพี่น้อง นี่แหละร้านไส้กรอกคอย ขอบคุณที่ติดตามครับผม แซ่บๆ กินข้าว มีติ๊กน้ำพร้อม เออเออเอา กินอิ่มเมื่อกี้เนี่ย น้ำ น้ำกิน น้ำก็ไม่ต้องซื้อห่อมาจากบ้าน เย็นชื่นใจด้วย ไปก่อนครับ